สวัสดีเพื่อนๆในร้านรองเท้าฟุตบอลกันเอง ทุกๆคนนะครับ รวมไปถึงเพื่อนๆที่กำลังติดตามผมอยู่ทั้งใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจรองเท้าฟุตบอลกันเองกันทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ผมกันคนเดิมนะครับ เจ้าของร้านรองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ ก็ได้นำสินค้าจากทางร้านนะครับ มาทำการรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่งสินค้าที่ผมได้จับมาทำการรีวิวในวันนี้ก็คือรองเท้าที่มีชื่อรุ่นว่า NIKE Mercurial Vapor สิบ นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าในสายพันธุ์สปีดนะครับ สีที่ผมได้นำมาทำการรีวิวในวันนี้ก็คือสีดำล้วนนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสินค้าสีดำล้วนตัวนี้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจสำหรับให้ผมรีวิวในวันนี้นะครับ สำหรับวัสดุหลักๆในการทำตัวรองเท้าหรือว่าทำตัว upper นะครับ ก็คือหนังสังเคราะห์ไมโครไฟเบอร์นะครับ ซึ่งหนังสังเคราะห์ไมโครไฟเบอร์ตัวนี้ก็จะเป็น สีดำทั้งหมดนะครับของตัวรองเท้านะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีสัญลักษณ์ Nike นะครับ เส้นสีขาวนะครับพาดยาวไปจนถึงด้านข้างนะครับ บริเวณพื้นผิวของตัวรองเท้าทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นพื้นผิวคล้ายๆกับ เส้นใยผ้านะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นพื้นผิวของหนังสังเคราะห์นะครับไมโครไฟเบอร์ตัวนี้นะครับ บริเวณด้านส้นรองเท้าก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า Mercurial นะครับ ทาบติดอยู่บนบริเวณรอยเย็บของตัวรองเท้านะครับ ส่วนข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ คำว่าสัญลักษณ์ Nike นะครับ เส้นสีขาวนะครับ ติดอยู่ ด้านข้างข้างเท้าด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับ พื้นผิวตัวนี้ก็จะเป็นพื้นผิวหยาบๆทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูกันบริเวณลิ้นรองเท้านะครับ รองเท้าตัวนี้ก็จะไม่มีลิ้นรองเท้านะครับ เพราะว่า ส่วนที่เป็นลิ้นรองเท้าก็จะถูก ทาบติดกับตัวรองเท้าไปทั้งหมดนะครับ รูรอยเชือกรองเท้าก็จะมีสลับฟันปลานะครับ ก็คือรูเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะครับ สำหรับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนที่ถามมานะครับ ว่าพี่กันครับ ถ้าจะ รอยเชือกรองเท้า Vapor X จะทำยังไงนะครับ ก็ลองสังเกตจากการร้อยเชือกของผมดูก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สลับดูอ่าสลับเชือกรองเท้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเชือกรองเท้าในลักษณะเชือก แบนนะครับ สีเดียวกับตัวรองเท้าสีดำนะครับ ด้านบนของตัวลิ้นรองเท้าก็จะมีสัญลักษณ์ เอ ซี ซี นะครับ ที่ย่อมาจากคำว่า All Condition Control นะครับ ที่แปลว่ารองเท้าคู่นี้รุ่นนี้นะครับ สามารถ control ลูกบอลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกๆสถานภาพ ของสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามแฉะ สนามเปียก สนามชื้น สนาม ร้อน สนามแห้ง ก็ยังสามารถ control ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ส่วนบริเวณด้านในนะครับ ก็จะมีแผ่นรองรองเท้านะครับ อยู่หนึ่งแผ่นนะครับ สีดำนะครับ มีคำว่า Mercurial ติดอยู่ ส่วนบริเวณด้านส้นรองเท้านะครับ ก็จะ จะมีแผ่นกันกระแทกอยู่ด้านในนะครับ ซึ่ง มันแข็งแรงแล้วก็เวลาผมเคาะเจ็บนิ้วมากๆนะครับ เฮ้ยพอ <laughs> อ่ะโอเค เรามาดูสลับพื้นนะครับ พื้นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มใบมีดทั้งหมดเลยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีอยู่สี่ปุ่มนะครับ เพื่อเพิ่มในการทรงตัวนะครับ ส่วนวัสดุที่นำมาใช้ทำพื้นตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าวัสดุไฟเบอร์กลาสนะครับ เป็นชนิดใสนะครับ ด้านในของพื้นรองเท้าก็จะเป็น พื้นตารางหมากรุก ตัว ลายใหญ่นะครับ ส่วนบริเวณตรงกลางก็จะมีสัญลักษณ์ไนกี้สีขาวนะครับ ลักษณะปุ่ม ในการจัดเรียงนะครับ ก็จะเป็นปุ่มแบบปุ่ม เอฟ จี นะครับ ที่ย่อมาจาก ปุ่มแฟลมกาวนะครับ ซึ่งปุ่มแฟลมกาวตัวนี้ก็จะเอาไว้เล่นในสนามหญ้าปกติทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของปุ่ม ของตัวรองเท้าตัวนี้นะครับ สำหรับการ อัดนะครับของตัวรองเท้าแล้วก็พื้นรองเท้าก็จะเป็นการอัดกาวทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ ไม่มีรอยบีเลยนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ จะไม่เห็นรอยบีเลยนะครับ อาจจะมีรอยเลอะกาวบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ มันก็เป็นธรรมดาของสินค้า ไม่แท้นะครับ สินค้าตัวที่ผมได้นำมารีวิวตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ไม่แท้นะครับ ไม่ใช่ของจริงนะ ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรองเท้ารุ่นนี้รวมไปถึงรองเท้า Adidas X หรือว่ารองเท้า Adidas Messi รวมไปถึงรองเท้า Adidas Puma Mizuno Nike รุ่นอื่นๆ หรือว่า Hyper Venom รุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถสอบถามกันมาได้ที่ร้านรองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์หรือว่าจะโทรศัพท์มาตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ในเวลานี้ ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ